ตายแล้วกันมันก็ไม่นั่นก็ปล่อยเลยไง
ติดโต๊ะผมติดโต๊ะไปพักเนี่ย
เรื่องลงดาวก่อน ลงตรงนั้น
ลูกดีไหม ครับตอนนี้อยู่นะ อยู่ที่โต๊ะไปทำนี่
ตั้งแต่ลูกไอ้คือเขานอนในห้องนี้ เมื่อคืนครับ
อ๋อมีการทำร้ายร่างกายที่ห้องนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็
ตั้งแต่ก็เนี่ยได้เอาเชือกแล้วก็ลากไปนี่
อืม
โทรหาอะไรอ่ะโทรโทรหาไปอ่ะรถ
อย่ามาลั่นไปนู่น
โทร
คนก็ไม่ไม่
เออผมมาหมด
บอกว่าถึงไหน
เนี่ยอยู่แค่รอยเว้น
ที่บ้าน
ที่บ้านที่นี่ใช่ไหม
ตำบล
เขาก็มาตอนนี้ หม้อหวาปื้มหม้อหวาอยากเถอะนั่นค่ะทำไม่เหมือนเขายัง นั่นแหละ ระวังเวทหลูก็เป็นห่วงหลูนะเขาบอกว่าหลูอยู่กับ หลูอยู่กับหนาจอนะหลูหน้าไม่ต้องเป็นห่วงหลูต้องต่อสู้หลูต้องให้
นอนอยู่หน้าห้องน้ำเนี่ยที่ผมไป ล้านวิ่งมาบอกหลูเศร้าก็คนเจ็บมาแล้ววิ่งมาบอก
ครับ
ว่าพอ ผู้เขาแม่หลาไป ให้ขึ้นไปช่วยด้วย นั้น ผมว่ามาไปมีแต่ซาเชื้อที่ติดคอแล้วผมก็ความที่ตกใจผมก็ ไปว่าเจ้าหลูไปโรงพยาบาลอย่างเดียวแก้ซาเชื้อที่คออ๋อแล้วก็วิ่งอ๋อมาเลยห้ารถนั้นผมก็ไม่รู้
ตอนนั้นเจอเจอกับเจอ
เจอ
ลูกเคยไหมเจอ
เจอครับ
เจอ
แต่ผมมันมันมันบอกว่า เมียมันนั้นตายซะแล้ว ผมก็ความที่วางเวิร์ดหลูก็วิ่งเปิดตู้วิ่งเข้าไปเลย มาไปนอนอยู่หน้าห้องน้ำก็มีเชื้อนี่ร้อนนะพวกคออยู่
แล้วลูกเคยคนนี้คงมีพฤติกรรมตบตีทำร้ายลูกสาวเราบ่อยไหมครับ
บ่อยครั้งครับ
บ่อยครั้ง
เพราะว่าเมาก็ ผมมาเราไม่อยู่
มาเราไม่อยู่
ครับ
บ่อย
มันก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ให้สั่ง ตำรวจก็จัดการไป
คือให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตามกฎหมายไปเลย
ช่วยอะไร
นั่นนะ
แล้ว
ลูกสาวเราครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเรารู้สึกไงเราสะเทือนใจมาก
มันแน่นอนแล้วพอหลูไม่เกิดแบบนั้นใช่ไหม ซึ่งอย่างล้านซึ่งเราจะ แม่ก็มีแค่รถเราพอซึ่งหลูมาเป็นมันนั้นนี้เราต้อง มันคิดมาคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็จน
นั่นอาการลูกสาวตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวบางทีก็มัน น้ำตาเลยแต่พูดนี่ไม่ได้สิ
แต่คือตอนนี้รู้สึกตัวแล้วนะครับ
เอาอันนี้ รู้สึกตัวมั่งเลยครับ พอเห็นหน้าหลูนุ่มคิดมา ได้
ต่อไปนี้เราคิดว่าเราจะเข้าไปจัดการเรื่องภายในครอบครัวก็ไม่ครับว่าต่อไปจะให้ลูกสาว ถ้าลูกสาวให้เป็นปกติแล้วจะให้ลูกสาวอยู่กับ
ไม่อายุครับจะพามาไหว้ที่บ้านเองเลยใช่ไหมดูถังล้านถังหลูเอง
เอ่อบ้านห้างกับบ้านลุง
ประมาณ กิโลครึ่งครับ
อ๋อ